อยู่ใกล้กันสองตัวเลยนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับและตัวที่สองนะครับทุกคน เอาตัวเล็กก่อนนะลาอีลาอีละ ไม่ใส่ถุงมือมานะครับ เวลามาเอาหอยนี่ต้องใส่ถุงมือกันนะครับทุกคน อย่าทำตามผมนะครับ ผมไม่ใส่ถุงมือนะครับ อันนี้หอยลาพะนะครับ หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็อันนี้ตัวหนึ่งล้านนะครับ โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่นะครับทุกคนนั่นนะ สองตัวนะครับทุกคน